เราเจอแล้วนะคะ ชุดแอนนา เอลซ่า prop เต็มไปหมดเลยนะ นี่ โอ้
อะไรรู้
มันใหญ่ไปไหมอะเรนนี่
อะไร
อุ้ยอันนี้ดีกว่า สีชมพูเลยนี่ อันนี้ไม่รู้จัก
โอ้พอดีเลยเลย
อะไร
How you choose แต่ไปจ่ายตังค์ก่อน
ทอด
ชอบ สรุปได้รองเท้าค่ะ
ผิดจุดประสงค์
เออน้อง แล้วใครอยู่บนห้างเนี่ยถอดเสื้อในห้างไงลองกันตรงนี้เลย
น่ารัก
โอ้เลนี
สวยมากเล่ ย เรนนี่ดูอารมณ์ดี
ตอนนี้เราถึงบ้านของเพื่อนจินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงกัน นี่ จินเป็นเจ้าหญิงเอลซ่า จินเป็น
อยากทำเซล
เป็นราพันเซล แล้วเรนนี่เป็น เอลซ่า I think แม่เป็นแม่นะคะ แม่ยังไม่ได้เป็นเจ้าหญิง โอ้ถักเปียซะด้วย ตัดภาพที่คนนี้เอาทรงอะไรอ่ะ เจ้าหญิงแต่งตัวเสร็จแล้ว Hi Princess Hi เดี๋ยวเราไปแล้วค่ะป่ะ Let's go ถึงแล้ว
โอ้ย
เป็นเจ้าหญิงต้องอดทนนะคะ
เออเออ
ดูแต่ละคนดิ Are you guys excited? ตื่นเต้นเปล่า
เต้นติ้งชี
ตื่นเต้นไหม โอ้เรนนี่ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่เดินเต้น
<laughs> เรนนี่บอกไม่ตื่นเต้น
ทุกคนพร้อมที่จะเจอกับดิสนีย์ character หรือยังครับ พวกเขาก็พร้อมที่จะเจอกับทุกคนแล้วเหมือนกัน น่าตื่นเต้นมาก การแสดงกำลังจะเริ่ม
ดูดูลูกลูกลูก
ขอบคุณเออเธออยู่นั่น เอลซ่า ไม่สิ พระราชินี เอ่อ น้องขอแนะนำ
ดูเสร็จแล้วค่ะ เรนนี่ชอบไหมคะ เรนนี่ร้องไห้กินนม พิมชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เรนนี่ชอบไหมคะ ชอบไหม โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ